เฮ้ยมีเงิน 4,000 บาทจะเลือกซื้อรุ่นไหนดีนะ Samsung Galaxy A11 ก็มาพร้อมกับดีไซน์สวยๆ มาพร้อมกับเลนส์มุมกว้างพอร์ตชาร์จ Type C ส่วน Realme ก็ดีไซน์สวยเหมือนกัน มาพร้อมกับแบตเยอะๆ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาเปรียบเทียบกันดีกว่าครับท่านผู้ชมว่าทั้ง 2 รุ่นนี้เราจะเลือกซื้อรุ่นไหนดี ผมก็เลือกไม่ถูกเหมือนกัน โอ้ยรุ่นไหนดีนะ คลิปนี้ถือว่าเป็นมวยถูกคู่มากๆนะฮะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็น realme 12 หรือว่า Samsung Galaxy A11 นะครับ เพราะว่าทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยมีเลนราคาจำหน่ายที่เท่าๆกันอยู่ที่ 3,999 บาททั้งนี้นั้นยังไม่รวมเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆ รวมไปถึงการผูกมัดกับเครือข่ายต่างๆ realme 12 เปิดราคา 3,999 บาท ส่วน Samsung Galaxy A11 ก็เปิดราคามา 3,999 บาท ผมเชื่อว่ามันจะเป็นประเด็นที่ทำให้หลายๆ คนตัดสินใจเลือกซื้อ 2 รุ่นนี้ไม่ได้อย่างแน่นอน ทั้งนี้ทั้งนั้นครับยังไม่รวมกับโปรโมชั่นที่มีการผูกมัดตามโอเปอเรเตอร์ต่างๆนะครับ realme ช่วงนี้รู้สึกว่าเขาจะมีโปรโมชั่นที่ถ้าเปิดเบอร์หรือว่าผูกมัดกับเครือข่าย AIS ก็จะเหลืออยู่ที่ 800 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ Samsung ก็ถ้าเราไปดูตามร้านค้าออนไลน์ก็มีราคาที่ถือว่าค่อนข้างดีพอสมควรนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่ฟังแล้วก็จะมาเปรียบเทียบคร่าวๆให้ทุกคนได้ฟังกันว่าทั้ง 2 รุ่นนี้เราจะเลือกซื้อรุ่นไหนดีป่ะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่า เรื่องแรกเลยนะครับที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับคงหนีไม่พ้นเรื่องของสเปคนะครับเพราะผมเชื่อว่าใครที่มีราคาไม่เกิน 4,000 บาท อยากจะต้องได้สเปคที่ดีๆ อย่างแน่นอน ถ้าเราเอามาเปรียบเทียบกันแบบนี้ตามภาพที่ผมนำมาเปรียบเทียบให้ทุกคนได้ดูกันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าข้อแตกต่างแล้วก็จุดเด่นจุดด้อยเนี่ยจะมีข้อแตกต่างเห็นกันอย่างได้ชัดนะครับเรื่องแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของ CPU นะครับเรื่องของ CPU เนี่ยนะครับถ้าเราเอามาเปรียบเทียบกันจริงๆนะครับผมขอยกให้ Realme มีเครดิตที่ดีกว่านะครับ Realme CPU MediaTek Helio G35 ค่อนข้างใหม่กว่า Snapdragon ที่มีอยู่ใน Samsung A11 เป็น CPU ที่ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับเรื่องการเชื่อมต่อต่างๆครับทั้งสองรุ่นนี้นะฮะรองรับ Wi-Fi 2.4G เหมือนกัน แต่ถ้าเราดูในเรื่องของการใช้งาน Bluetooth Realme จะมาพร้อมกับ Bluetooth เวอร์ชัน5 ซึ่ง Samsung ยังคงเป็น Bluetooth เวอร์ชัน 4.2 อยู่ ทุกคนครับมือถือในปี 2020 ลำโพง Bluetooth หูฟัง Bluetooth Bluetooth ในรถอะไรที่เป็น Bluetooth ตอนนี้เปิดมาเป็นเวอร์ชัน5 หมดแล้ว แต่ Samsung ยังให้บลูทูธเวอร์ชัน 4.2 กับลูกค้าอยู่ อาจจะเป็นข้อพิจารณากันนิดหนึ่งคลิปนี้ผมไม่ต้องการที่จะมาดิสเครดิตใคร แต่ผมอยากให้ทุกคนได้ทราบกับเงินที่คุณเสียไปต่อมาเรื่องของแบตเตอรี่นะครับทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับใครที่เน้นแบตเตอรี่แน่นอนครับผมตามสเปคเอามาเปรียบเทียบกัน Realme จะดูดีกว่า เพราะว่ามาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่มีความจุให้ถึง 6,000 มิลลิแอมป์นะครับ Samsung ครับมีแบตมาให้น้อยนิดนึง แต่ว่าเขาเนี่ยถือว่าแก้เกมมาได้ดีมากนะครับเขาใส่เป็นพอร์ตชาร์จแบบ Type C มาให้นะครับส่วน Realme ก็มีพอร์ตชาร์จเป็นไมโครแต่ว่าได้แบตเยอะกว่า อันนี้ก็ลองไปตัดสินใจดูกัน แต่ถ้าถามผมผมชอบแบบไหนมากกว่ากัน ผมชอบพอร์ตชาร์จที่เป็น Type C มากกว่า เพราะว่าผมขี้เกียจปิดไฟแล้วก็เสียบหมุนไปหมุนมาแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็ลองไปพิจารณากันนะครับ มันก็ดีทั้ง 2 รุ่นนั่นแหละนะฮะ มีพอร์ตชาร์จ Type C แบตน้อยก็ Samsung นะฮะ แบตอึดพอร์ตชาร์จเป็นแบบเก่าไมโครก็คงจะต้องเลือก realme ก็ลองไปตัดสินใจเลือกกันกันแล้วกันสำหรับในส่วนของผลคะแนนต่างๆนะครับ ถ้าเรามาเปรียบเทียบกันนะครับ เน้นใช้งานจริง ๆ แล้วก็มีผลคะแนนที่เยอะจริง ๆ realme จะมีเครดิตที่ดูดีกว่านะครับ ผลคะแนน AnTuTu ไม่ว่าจะเป็นคะแนนรวม CPU หรือว่า GPU นะครับ realme 12 จะมีผลคะแนนที่ค่อนข้างเยอะกว่า ใครที่เน้นนะฮะใช้งานทั่วไปต้องการความลื่นไหลรวมถึงการเล่นเกมนะครับ คะแนนต่างๆของ realme จะมีคะแนนที่ดีกว่าภาษี CPU แล้วก็เซตแล้วก็ผลคะแนนต่างๆ realme จะทำออกมาได้ดีกว่า นอกจากนั้นครับ ถ้าเราเปิดดูในส่วนของเซ็นเซอร์ อีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะต้องรับทราบ โดยเฉพาะคนที่เลือก Samsung Galaxy A11 อยู่ก็คือเรื่องของเซ็นเซอร์ gyroscope นะครับ Samsung มีการตัดในส่วนของเซ็นเซอร์ gyroscope ออกนะครับ ทุกคนครับผมเนี่ยอารมณ์เสียมากๆบลูทูธ 4.2 ตัดเซ็นเซอร์ออกนะทุกคนไม่มี gyroscope ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงมีการตัดออกไปค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูเอาไว้นำทางจริง ถ้าไม่มี gyroscope เราจะไม่สามารถหันซ้ายหันขวาแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ A11 สำหรับใครที่เน้นในเรื่องการใช้งาน GPS อาจจะต้องพิจารณากันสักนิดหนึ่งนะครับ ส่วน realme มีมาให้ก็ไม่ต้องไปกลัว แล้วก็รวมไปถึงคนที่เล่น PUBG realme เปิด gyro ได้นะครับ ใครที่เล่น Pokemon Go ก็ realme สามารถเล่น Pokemon Go ได้ แต่ว่า Samsung ก็ไม่สามารถเล่นได้ต้องไปตัดสินใจเลือกซื้อกันนะครับ รุ่นต่อไปครับผมเรื่องของดีไซน์นะครับทั้งสองรุ่นนี้ครับผมถ้าเราพูดถึงดีไซน์ทั้งสองรุ่นนี้ดีไซน์ค่อนข้างสวยงามจัดจ้านในย่านนี้เหมือนกันนะครับวัสดุงานประกอบครับผมตาม rate ราคา 3,999 บาท ไม่มีรุ่นไหนที่ทำออกมาได้ดีหรือว่าเด่นกว่ากันนะครับแต่ว่ามีการดีไซน์ฝาหลังที่แตกต่างกันนะครับ realme จะมีการดีไซน์ฝาหลังที่เป็นแบบด้านๆแบบนี้ ก็คือข้อดีของเขาเนี่ยนะครับเวลาที่เราจับมันจะติดรอยนิ้วมือยากนะครับแล้วก็เป็นรอยขนแมวยากส่วนซัมซุงนะครับฝาหลังเขาจะให้เป็นแบบเงาๆข้อดีคือมันค่อนข้างสวยแหละ แต่ว่าถ้าเราใช้งานไม่ใส่เคสหรือว่าเราจับหรือว่าใช้งานไม่ระวังเนี่ยขนแมวมันจะมาแน่นอน อันนี้ก็ลองตัดสินใจดูกันนะ ในส่วนของกล้องนะครับทั้งสองรุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องหลังเหมือนกันนะครับตำแหน่งกล้องก็อยู่ใกล้ๆกัน realme จะมาพร้อมกับเลนส์กล้องที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับในส่วนของ Samsung จะมาพร้อมกับเลนส์กล้องที่เป็นแนวตั้งก็ด้านหลังตัวเครื่องทั้งสองรุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์การลายมือเหมือนกันเลย นอกจากนี้นะครับในเรื่องของน้ำหนักนะครับทั้งสองรุ่นนี้นะครับผมก็ถือว่ามีน้ำหนักที่แตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับ Samsung จะมีน้ำหนักที่เบากว่านะครับเป็นเพราะว่าแบตเขาให้มาน้อยกว่า แล้วก็เรื่องความบาง Samsung จะมีตัวเครื่องที่บางกว่านะครับอย่าลืมว่าเรื่องของแบตนะครับ realme จะมีมาให้เยอะกว่า มันก็เลยทำให้ เป็นเหตุผลในการที่จะทำให้ตัวเครื่องหนักกว่า แล้วก็มีตัวเครื่องที่หนากว่านั่นเองนะครับสำหรับด้านบนตัวเครื่องนะครับผมสิ่งที่ Samsung ได้เปรียบนะครับก็คือเรื่องของไมโครโฟน 1 ตัวนะครับที่ทาง realme ไม่มีนะครับ Samsung นะครับจะมีรูฟัง 3.5 อยู่ด้านบนของตัวเครื่องนะครับส่วน realme นะครับด้านบนจะไม่มีไมโครโฟนตัดเสียงนะครับแล้วก็รูฟัง 3.5 จะอยู่ด้านล่างของตัวเครื่องพอร์ตชาร์จต่างๆ ก็จะแตกต่างกันนะครับอย่างที่ผมบอกไปช่วงต้นคลิป Samsung เป็นพอร์ตชาร์จ Type C realme เป็นพอร์ตชาร์จแบบไมโครนั่นเองทั้งสองรุ่นนี้ลำโพงก็เป็นลำโพงตัวเดียว ต่อมาเรื่องของการแสดงผลบ้างล่ะสำหรับเรื่องของหน้าจอนะครับทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับผมเรียกได้ว่ามีหน้าจอที่แตกต่างกันไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับ realme จะมีหน้าจอที่ใหญ่กว่าอยู่ที่ 6.5 นิ้วนะครับส่วน Samsung จะมีหน้าจออยู่ที่ 6.4 นิ้ว ทั้ง 2 รุ่นหน้าจอจะเป็น Panel IPS LCD แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอแบบ HD ทั้ง 2 รุ่นนะครับสีสันหน้าจอถามว่าเป็นไงบ้างนะครับผมชอบรุ่นไหนมากกว่ากัน อันนี้ผมขอยกเครดิตให้ realme นะครับเพราะว่า realme เนี่ยถ้าเรามองกันตรงๆเนี่ยจะมีสีจอที่ค่อนข้างที่จะสดกว่า Samsung เล็กน้อย realme มีการ calibrate สีออกมาได้ดีกว่า เรื่องความสว่างนะครับอันนี้ผมก็ยังคงต้องยกให้ realme นะครับถ้าทุกคนสังเกตดูเนี่ยถ้าเราเปิดสุดๆความสว่างของ realme การใช้งานกลางแจ้งจะมีความสว่างที่โอเคกว่า แล้วก็เรื่องของหน้าจอทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยนะครับเรื่องความหนาหรือว่าขอบจอที่เป็นสีดำเนี่ยนะครับถ้าเรามองตรงเนี่ยเรื่องของขอบจอนะครับซัมซุงจะบางกว่าเล็กน้อยนะครับแล้วก็แน่นอนครับทั้งสองรุ่นนี้จะมาพร้อมกับติ่งที่ไม่เหมือนกัน realme จะมาพร้อมกับติ่งแบบหยดน้ำอาจจะขัดใจนิดนึงส่วนซัมซุงจะมาพร้อมกับติ่งที่มีการแอบกล้องหน้าไว้ทางด้านซ้ายมือนะครับถ้าถามผมว่าผมชอบแบบไหนมากกว่ากันถ้าเรื่องของรอยบากผมชอบของ Samsung มากกว่านะครับเพราะว่าหยดน้ำผมดูว่ามันค่อนข้างที่จะเก่าไปหน่อยก็ประมาณนี้นะครับลองไปตัดสินใจดูถ้าถามผมว่าชอบดีไซน์รุ่นไหนมากกว่ากันทั้ง2รุ่นนี้ผมมองว่าดีไซน์กินกันไม่ลงนะครับก็ชอบทั้ง2รุ่นแหละรักพี่เสียดายเนาะถัดไปนะครับที่เราจะมาหยิบยกแล้วก็พูดถึงกันนะครับคงหนีไม่พ้นเรื่องของการเล่นเกม ซึ่งมีหลายๆคนสอบถามผมมาเยอะมากสำหรับเรื่องการเล่นเกมนะครับทั้ง2รุ่นนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับถ้าเรามองในส่วนของผลคะแนนนะครับ realme จะมีผลคะแนน GPU ที่ค่อนข้างเยอะกว่านะครับซึ่งหมายความว่าเวลาที่เราเล่นเกมเนี่ยถ้าเน้นความ smooth แล้วก็ความเนียนตาเล่นเกมได้ลื่นกว่า realme เนี่ยจะทำออกมาได้ดีกว่านะครับถ้าที่ผมลองทดสอบนะครับถามว่าผมชอบรุ่นไหนมากกันผมแอบชอบ realme มากกว่านะครับเพราะว่า realme เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกม PUBG ROV Free Fire frame rate ที่ทำออกมาแต่ละเกมเนี่ยจะทำออกมาได้ดีกว่า Samsung อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องแบตเตอรี่นะครับถ้าเราเอามาเล่นเกมแล้วก็เปรียบเทียบกันจริงๆ Samsung จะมีแบตที่ค่อนข้างหมดเร็วกว่า realme นะครับ realme เนี่ยแบตค่อนข้างอึดนะครับรวมไปถึงการใช้งานนะฮะถ้าเน้นใช้งานทั้งวันจริง realme เรื่องแบตเนี่ยจะไว้ใจได้แล้วก็ตอบโจทย์มากกว่านะครับสำหรับความร้อนเป็นยังไงนะครับเท่าที่ผมลองทดสอบทั้ง2รุ่นนี้นะครับอุณหภูมิความร้อนจะอยู่ราวๆประมาณ42องศาประมาณนี้นะครับก็ถือว่าไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะครับแล้วก็เรื่องการชาร์จแบตเตอรี่นะครับทาง realme เนี่ยอาจจะต้องชาร์จแบตนานหน่อยนะครับเพราะว่า การชาร์จแบตเขาให้เป็นแบบว่าชาร์จแบบ 10 วัตต์ธรรมดา ในส่วนของ Samsung นะครับเขามาพร้อมกับชาร์จไว 15 วัตต์ เรื่องการชาร์จแบต Samsung จะชาร์จได้เร็วกว่านะครับ ทั้งนี้นั้นเราเปรียบเทียบกันไม่ได้เพราะว่า Samsung มีแบตมาให้ 4,000 realme มีแบตให้ 6,000 นะครับ ต่อมาสำหรับเรื่องกล้องนะครับ realme 12 แล้วก็ Samsung Galaxy A11 ทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยนะครับแน่นอนครับจะมาพร้อมกับกล้องหลังทั้งหมด 3 เลนส์เหมือนกันนะครับกล้องหลังทั้ง 2 รุ่นมาพร้อมความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านเหมือนกันนะครับ realme มีเลนส์ depth มาให้กับเลนส์ macro มาให้ส่วน Samsung นะครับจะมีเลนส์มุมกว้างมาให้ แล้วก็มีเลนส์ portrait มาให้นะครับการถ่ายภาพเท่าที่ผมลองทดสอบนะครับถ้าเอาที่ผมชอบจริงๆนะครับผมชอบ realme มากกว่า ทุกคนดูภาพที่ผมเอามาเปรียบเทียบนะครับเรื่องของ white balance ความคมชัด detail การวัดแสงนะครับ realme จะทำออกมาได้ดีกว่านะครับเรื่องของ Samsung นะครับสิ่งที่ผมชอบเลย Samsung นะครับก็คือเรื่องของเลนส์มุมกว้างที่ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับการถ่ายภาพกับสถานการณ์ต่างๆ มากกว่านะครับ realme มีกล้องสวยก็จริง แต่ว่าถ้าเราเน้นถ่ายภาพมุมกว้าง realme จะไม่สามารถทำได้ แต่ว่าในสิ่งที่ realme มีแล้วก็ Samsung ไม่มีก็คือเลนส์ macro ซึ่งถ้าใครที่เน้นถ่าย macro ถ่ายแหวนถ่ายพระถ่ายอะไรที่เป็นใกล้ๆเนี่ยนะครับ realme จะตอบโจทย์กว่า ใครที่เน้นเก็บภาพกว้างๆเน้นถ่ายวิว Samsung จะทำออกมาได้ดีกว่า เรื่องของคุณภาพกล้องสรุปเลยถ้าชอบรุ่นไหน ผมยกให้ realme ทำออกมาได้ดีกว่านะครับพูดถึงกล้องไปแล้วนะครับต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องการถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับถ้าถามว่าถ่ายวิดีโอผมชอบรุ่นไหนมากกันสำหรับ 2 รุ่นนี้ผมขอยกให้ Samsung นะครับ Samsung เรื่องการถ่ายวิดีโอทำออกมาได้ดีกว่าเห็นได้ชัดเลย realme ตอนที่เราไปถ่ายวิดีโอนะครับภาพที่ได้เนี่ยมันจะเป็นโทนออกฟ้าๆนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยเวลาที่เราจับหรือว่าเอาไปถ่ายกับวัตถุที่มันต้องการที่จะตรงกับสีของมันจริงๆเนี่ยนะครับ realme เนี่ยจะมีสีที่ค่อนข้างที่จะเพี้ยนไปนิดนึงนะครับยกตัวอย่างสีที่เป็นต้นไม้ที่เป็นสีเขียวๆนะครับ Samsung นะครับตอนที่เอาไปถ่ายนะครับวิดีโอถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับภาพที่ได้จะเป็นโทนอุ่นๆนะครับแล้วก็เรื่อง white balance อาจจะไม่ได้ตรงมากเพราะราคาไม่แพงมาก แต่ว่าเท่าที่ลองก็ถือว่างานวิดีโอไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับแล้วก็ซึ่งทั้ง2รุ่นนี้แน่นอนครับก็จะมาพร้อมกับกล้องหลังนะฮะวิดีโอที่ไม่สามารถเขาเรียกว่าถ่ายเป็นแบบกันสั่นได้นะครับแล้วก็เรื่องของการถ่ายวิดีโอเนี่ยซัมซุงก็จะได้เปรียบกว่าเพราะว่าเขาเนี่ยนะฮะจะมาพร้อมกับเลนส์มุมกว้างซึ่ง realme จะไม่สามารถทำได้นะครับถ้าเน้นถ่ายภาพนิ่ง realme โอเคกว่าถ้าเน้นถ่ายวิดีโอซัมซุงจะทำออกมาได้ดีกว่านะครับถ้าถามว่ากล้องหน้าเป็นยังไงทั้ง2รุ่นนี้นะครับถ้าเราดูจากสเปคทั้ง2รุ่นนี้กล้องหน้าก็ได้ว่ามีความละเอียดที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปครับพิกเซลไม่มีผลอะไรการถ่ายภาพจริงๆนะครับบางครั้งพิกเซลน้อยถ่ายภาพดีกว่ามือถือที่มีพิกเซลเยอะๆก็มีกล้องหน้าถือว่าทำออกมาได้ดีทั้ง2รุ่นเลยนะครับอันนี้อยู่ที่ทุกคนแล้วแหละนะครับว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับกล้องหน้าผมขอไม่สรุปให้ฟังก็แล้วกันเพราะว่าความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน skin tone หรือว่าเฉดสีของคนของแต่ละคนเนี่ยจะชอบไม่เหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับผมกับการเปรียบเทียบคร่าวๆนะครับสำหรับ realme C12 แล้วก็ Samsung Galaxy A11 นะครับ smartphone ในราคา 3,999 บาทนะครับเป็นไงบ้างครับถูกใจบ้างหรือเปล่า ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลังจากที่ได้ดูคลิปผมแล้วเนี่ยนะครับก็คงจะตัดสินใจเลือกซื้อทั้ง 2 รุ่นนี้ได้ไม่ยากนะครับถ้าใครชอบรุ่นไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ด้วยก็แล้วกัน สรุปเลยก็แล้วกันนะครับถามว่าผมชอบรุ่นไหนมากกว่ากัน ผมมองว่าผมชอบทั้งสองรุ่นนะครับเพราะว่าทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกัน เน้นแบตเยอะเล่นเกม realme C12 จะตอบโจทย์กว่าพอร์ตชาร์จ Type C ถ่ายในมุมกว้างทาง Samsung เนี่ยจะตอบโจทย์กว่านะครับอันนี้ก็ลองไปพิจารณากันก็แล้วกัน ยังไงฝากด้วยกันครับผมสำหรับ realme C12 นะครับราคาจำหน่าย 3,999 บาทนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่มาแทนในส่วนของ realme C3 แล้วนะครับ realme C3 จะไม่มีแล้วนะครับก็สามารถไปหาซื้อได้ตามร้านค้าออนไลน์ต่างๆ หรือว่าตามตัวแทนจำหน่าย realme นะครับหรือว่าใครที่อยากจะใช้แบบโปรโมชั่นนะครับก็สามารถไปร่วมกับโปรโมชั่นของทาง AIS กับ realme ได้เลยนะครับราคาเครื่องจะเหลืออยู่ราวๆประมาณ800กว่าบาทเท่านั้น Samsung ก็ให้ผมไปดูนะครับตามร้านค้าอะไรต่างๆ ก็มีราคาที่ถือว่าค่อนข้างดีก็ลองไปดูกันก็แล้วกันนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเราจะได้มาพบกันบ่อยๆนั่นเองนะครับคลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะจ๊ะสวัสดีจ้า